หมอพรทิพย์ชี้คดีแตงโมเป็นคดีแรก ตัวแทนคนตายไม่อยู่ข้างคนตาย วันนี้ สิบเก้า พฤษภาคม หกห้า แพทย์หญิงคุณหญิงหมอพรทิพย์เปิดใจคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโม ในรายการคุยแซ่บโชว์ที่มีหนิงปณิตา ธัญญาธัญญาเรศ และอาจารย์เป็นหนึ่งเป็นพิธีกรดำเนินรายการ พร้อมยืนยันจุดตกเรือคือหัวเรือตามหลักของวิทยาศาสตร์ มีบางช่วงบางตอนพิธีกรได้ถามว่าอะไรคืออุปสรรคของคดีนี้ คุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ตอบว่าอุปสรรคใหญ่สุดเลยก็คือเป็นคดีแรกที่ตัวแทนของคนตายไม่ได้อยากให้เราเข้าไปช่วยเต็มที่ คือทั้งแม่และทั้งทนาย เราพยายามเรียกให้เขามาดูแผล เขาให้ตัวแทนมา ก็ไปว่าตัวแทนอีก อุปสรรคที่สองคงจะเป็นพนักงานสอบสวน แต่พนักงานสอบสวนเป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่เอา พิธีกรถามต่อว่าเป็นคดีแรกในชีวิตที่ยากหรือเปล่า หมอพรทิพย์ก็ตอบว่าไม่ใช่ค่ะ เป็นคดีแรกที่ญาติของผู้ตายไม่ได้อยู่ข้างคนตายฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ